สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการใช้โปรแกรม Raptor ในการเขียนอัลกอริทึมนะคะ Start โปรแกรมแล้วก็เข้าในส่วนของโปรแกรม Raptor จากนั้นจะปรากฏหน้าจอของ Raptor นะคะ ให้สังเกตในส่วนด้านซ้ายมือก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ในการ Assignment ใช้สำหรับในการประมวลผล Call คือเรียกโปรแกรมอื่นเข้ามาใช้งาน จะมีสัญลักษณ์ของการ Input นำข้อมูลเข้า สัญลักษณ์ของการ Output นำข้อมูลออก แล้วก็สัญลักษณ์ของการตัดสินใจ Selection แล้วก็สัญลักษณ์ของการ Loop ก็คือการวนซ้ำ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงในส่วนของโครงสร้างแบบลำดับ สังเกตนะคะว่าพื้นที่ส่วน main จะมีให้ สองสัญลักษณ์ก็คือ Start กับ End จากนั้นขั้นตอนการทำงานของคอมพิวเตอร์จะประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอน ขั้นตอนแรก เราจะต้อง Input เราก็ไปลากสัญลักษณ์ของการ Input มาต่อนะคะที่ Start ถ้ามันขึ้นหน้าต่างให้ Save Save Your Work นั่นหมายความว่าเราจะต้องทำการ Save ไฟล์นี้ซะก่อน จากนั้นเราก็ทำการตั้งชื่อ ในที่นี้เราจะตั้งชื่อว่า work หนึ่ง จากนั้นเราก็คลิกที่ปุ่ม Save สัญลักษณ์ของการ Input จะมาปรากฏ เราจะต้องใส่ค่าของตัวแปรลงไปในสัญลักษณ์โดยการดับเบิลคลิก เมื่อเราดับเบิลคลิกแล้วจะขึ้น Dialog Box ของ Enter Input จะมีให้เลือกในสองส่วน คือส่วนแรกคือ Expression ก็คือตัวแปร ส่วนที่สองคือ Text ตัวอักษร ตรงนี้คือพื้นที่ที่ให้เราสร้างข้อความไว้ใช้สำหรับในการโต้ตอบกับผู้ใช้งาน เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเป็น Text สมมุติว่าวันนี้เราจะเป็นลักษณะของการคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่ารับค่าฐาน จากนั้นด้านล่าง Enter variable here ในส่วนของค่าฐานเราก็ตั้งค่าตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัว ในที่นี้จะตั้งค่าว่า base กด Done จะเห็นได้ว่าข้อความจะมาปรากฏพร้อมกับตัวแปรที่ทำหน้าที่ในการเก็บค่า เมื่อได้ค่าฐานเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเรานำสัญลักษณ์ Input อีกหนึ่งอันมาต่อ จากนั้นเราจะมารับค่าในส่วนของความสูง ทำเหมือนเดิม รับ ค่า สูง สมมุติว่าในที่นี้เราจะตั้งตัวแปรไว้ว่า height กด Done จะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์นะคะของการรับค่าสูงจะเก็บไว้ที่ตัวแปร height เมื่อเราได้การ input แล้ว จากนั้นเราจะทำการประมวลผล การประมวลผลเราจะคลิกที่ assignment จะเป็นสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดับเบิลคลิกเข้าไป Set Set ในที่นี้คือการกำหนดค่าของตัวแปรที่ทำหน้าที่ในการเก็บผลลัพธ์ สมมุติว่าเราตั้งค่าตัวแปรว่า area to ก็คือพื้นที่ที่เราไว้ใช้สำหรับในการคำนวณ เราต้องการคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยมจากสูตร ศูนย์จุดห้า คูณ ฐาน คูณ สูง ฐานเราเก็บไว้ในตัวแปรเบส คูณ สูง เราเก็บไว้ในตัวแปร height เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่ม Done จากนั้นเราจะทำการแสดงค่า เราก็ไปคลิกที่สัญลักษณ์ของการ Output มาต่อ ดับเบิลคลิกเข้าไป เราต้องการค่าแสดงค่าของอะไร เราต้องการแสดงค่า Output ของตัวแปร ตัวแปรที่เก็บค่าพื้นที่สามเหลี่ยมคือตัวแปร Area เราใส่ Area เข้าไป คลิกที่ปุ่ม Done เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว Input Process Output เราก็ทำการทดสอบว่าโครงสร้างที่เราเขียนถูกต้องไหม โดยการคลิกที่สัญลักษณ์ของการ Play หรือการ Execute to Completion เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีสัญลักษณ์นะคะ ไล่กันลำดับมาเรื่อยๆ โดยมีกรอบสีเขียวขึ้น จากนั้นหน้าต่างแรกคำสั่งแรกที่เจอคือให้รับค่าฐาน สมมุติเราป้อนเลขห้า เรากดโอเค ต่อไปสังเกต กรอบสีเขียวจะมาอยู่อยู่ที่รับค่าของสูง สมมุติเราป้อนเลขสาม เรากดโอเค จากนั้นมันจะทำการคำนวณแล้วก็แสดง output ออกมาให้เราเห็น สังเกตจากฝั่งทางด้านซ้ายมือ Area ทั้งหมดของเราพื้นที่ของสามเหลี่ยมคือ เจ็ดจุดห้า มีค่าฐานคือ ห้า มีค่าความสูงคือ สาม ในส่วนของ Master Console นั่นเหมือนกัน มันจะบอกในส่วนของผลลัพธ์ของพื้นที่สามเหลี่ยมเลยคือ เจ็ดจุดห้า Run Complete เสร็จเรียบร้อยแล้ว